ก็วันนี้เราก็จะมาบอกนะว่าบอกกติกาการร่วมสนุก 20 ซับ ก็ให้ทำเหมือนเดิมนะ ก็ให้ทำเหมือนเดิม เหมือนกับคลิปที่เราบอกว่า กติกาการร่วมสนุก 10 ซับเหมือนเดิม ก็ให้เขียนชื่อนามสกุล ชื่อเล่นอายุ ID Line แล้วก็บอกว่ากดไลค์แล้ว ต้องกดไลค์ทุกคลิป แล้วก็บอกว่ากดไลค์แล้ว กดติดตามแล้ว ทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็แค่นี้ เรา นี่ ที่เราจะให้นะก็คือ นี่เลย เราจะ ทำภาพให้นะ เช่นแบบนี้ อันนี้ตัวอย่าง เช่นแบบนี้ เช่นแบบนี้ เราก็ทำแบบนี้นะ เช่นแบบนี้ นี่ เช่นแบบนี้นะ แบบนี้ ก็ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถร่วมสนุกได้ ก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็เราก็จะ ประกาศผลก่อนเวลา 16 นาฬิกานะ 16 นาฬิกา ว่า 6 โมงเย็นนั่นเอง อ๋อไม่ใช่ 16 นาฬิกา 18 นาฬิกา นั่นก็คือ 6 โมงเย็นนั่นเอง เราสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ กดไลค์ทุกคลิปด้วย บ๊ายบาย